สวัสดีครับ วันนี้เรามาคุยเจาะลึกกันเรื่องที่เอ่อคนไทยรู้จักกันดีมากๆเรื่องหนึ่งเลยนะครับตำนานแม่นาคพระโขนง
สวัสดีค่ะ ใช่ค่ะ เรื่องนี้นี่แทบไม่มีใครไม่รู้จักนะคะ
คำถามที่เราจะมาหาคำตอบกันวันนี้ก็คือไอ้เรื่องเล่าที่ดังมากๆเนี่ยมันมีเค้าเรื่องจริงในประวัติศาสตร์อยู่บ้างหรือเปล่า
อืม นั่นสิคะ เราก็จะลองดูกันจากหลาย ๆ แหล่งนะคะ ทั้งตำนานที่เล่าเล่ากันมา บันทึกต่างๆ หรือว่าที่อยู่ในวรรณกรรมก็มีค่ะ
ครับเป้าหมายก็คืออยากจะสำรวจดูว่าเอ๊ะเรื่องแม่นาคเวอร์ชั่นต่างๆมันเป็นยังไงมีหลักฐานอะไรจริงไหมหรือทำไมเรื่องนี้มันถึงยังอยู่กับเรามานานขนาดนี้
งั้นเริ่มจากเวอร์ชั่นที่ฮิตที่สุดเลยนะคะ ก็คือเรื่องนางนาคกับสามีชื่อมาก สองคนนี้รักกันมาก
ครับและมากก็โดนเกณฑ์ทหารไปรบตอนนั้นนาคก็ท้องแก่พอดี
ใช่ค่ะ แล้วทีนี้พอนางนาคคลอดลูก ปรากฏว่าเสียชีวิต เสียทั้งแม่ทั้งลูกเลยที่เราเรียกว่าตายทั้งกลมนะคะ
ซึ่งตามความเชื่อสมัยก่อนนี่คือดุมากเฮี้ยนมาก
ค่ะ แล้ววิญญาณก็ไม่ได้ไปไหน รอสามีอยู่ที่บ้าน พอมากลับมาจากทหารก็คือไม่รู้เรื่องเลยว่าเมียตายแล้ว
อ้าวแล้วก็ใช้ชีวิตอยู่กับผีไป
อยู่กับผีเมียตัวเองไปพักใหญ่เลยค่ะ จนมาโป๊ะแตกไอฉากคลาสสิกนั่นแหละค่ะ
ฉากเก็บมะนาวใช่ไหมครับที่ทำตกใต้ถุนแล้วเอ่อมือยาวลงไปเก็บ
ฉากนั้นเลยค่ะ มาเห็นเข้าก็ตกใจสิคะ รู้ความจริงแล้ว
แล้วก็เลยวางแผนนี้หาทางหนี
ค่ะ หนีแบบมีเทคนิคด้วยนะ เจาะตุ่มน้ำหลอกผีอะไรแบบนั้น แล้วก็วิ่งหนีไปหลบในดงใบหนาดที่เขาว่าผีกลัว
สุดท้ายก็หนีเข้าวัด
ค่ะ พอหนีเข้าวัดนางนาก็โกรธอาละวาดหนักเลยทีนี้ จนชาวบ้านเดือดร้อนต้องหาหมอผีมาปราบ
แล้วก็จับใส่หม้อถ่วงน้ำไปตามระเบียบ
อืม แต่เรื่องยังไม่จบนะคะ ดันมีคนไปงมเจอหม้อเปิดผนึกออกมาอีก
อ้าวกลับมาหลอกหลอนกันอีกรอบ
ค่ะ จนสุดท้ายต้องเดือดร้อนถึงสมเด็จพระพุทธาทานโตพรหมรังสี ท่านมาปราบ ตามตำนานก็ว่าท่านเอาเอ่อกะโหลกตรงหน้าผากนะคะ มาทำเป็นปั้นเหน่ง
ที่เป็นเหมือนหัวเข็มขัดคาดเอวท่านไว้เรื่องถึงจะสงบลงจริงๆเมื่อ สองพันสี่ร้อยสี่สิบสอง
ใช่ค่ะ เก่ามาก เวอร์ชันนี้เนี่ยมีจุดต่างสำคัญเยอะเลยค่ะ
ต่างยังไงบ้างครับ
อย่างแรกเลย สามีไม่ใช่ชื่อมากที่เป็นทหาร แต่ชื่อนายชุ่ม เป็นเอ่อเป็นตัวแสดงโขน
อ้าวคนละคนคนละอาชีพเลย
ค่ะ แล้วนางนาคก็ไม่ได้เรียกนางนาคเฉยๆ เรียกอำแดงนาคเป็นลูกสาวขุนศรี แล้วจุดสำคัญอีกอย่างคือตอนนางนาคตายน่ะ นายชุ่มอยู่ด้วยไม่ได้ไปรบที่ไหน
อ้าวแล้วเรื่องผีเรื่องความเฮี้ยนมาจากไหนล่ะครับ
ถ้าสามีก็อยู่ด้วย
กสรกุหลาบเขียนไว้นะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยเป็นฝีมือลูกๆของนางนาคกับนายชุ่มเอง
ลูกๆเหรอครับ ทำไมล่ะ
คือเขากลัวว่าพ่อจะไปแต่งงานใหม่ แล้วพวกตัวเองจะเสียมรดก ก็เลยแบบว่ากุเรื่องผีขึ้นมา หลอกชาวบ้านทำเป็นขว้างก้อนหินใส่เรืออะไรแบบนี้ครับ กุหลาบนี่เป็นยังไงบ้างครับ
ก็นั่นน่ะสิคะ คือตัวกสรกุหลาบเองเนี่ย ในทางประวัติศาสตร์ งานเขียนอื่นๆของท่านก็มีประเด็นเรื่องความคลาดเคลื่อนอยู่บ้างเหมือนกันนะคะ
อืม เหมือนเคยได้ยินว่ามีเรื่องการอ้างพงศาวดารที่ไม่มีใครเคยเห็นด้วย
ใช่ค่ะ อย่างพงศาวดารฉบับเจ้าแม่วัดดุสิตอะไรแบบนั้น แล้วก็ข้อมูลเรื่องประวัติวัดมหาบุตรที่ท่านเขียนก็ไม่ค่อยตรงกับประวัติทางการเท่าไหร่
ครับ แล้วเหมือนท่านเขียนเรื่องนี้ตอนอายุเยอะแล้วด้วยใช่ไหมครับ ห่างจากตอนที่อ้างว่าได้ยินมานานมาก
ค่ะ อ้างว่าได้ยินตอนบวชเนินอายุ สิบสาม แต่มาเขียนตอนอายุ ห้าสิบ กว่าแล้ว ความทรงจำก็อาจจะเลือนๆไปบ้างนะคะ
ก็เป็นไปได้ครับ แล้วนอกเหนือจากสองเวอร์ชันนี้ มีการกล่าวถึงแม่นาคในบันทึกหรือเอกสารอื่นอีกไหมครับ ที่อาจจะเก่ากว่าหรือร่วมสมัยกัน
มีอยู่บ้างค่ะ อย่างบันทึกของหม่อมเจ้าหญิงพูนทิสมัยดิษกุล ท่านเล่าถึงเสด็จพ่อคือกรมพระยาดำรงราชานุภาพนะคะ ว่าเคยลองถามคนแถววังเล่น
ถามว่าอะไรครับ
ๆ ถามว่ารู้จักใครในสี่ชื่อนี้บ้าง มีสมเด็จโต รัชกาลที่หนึ่ง อีกคนจำไม่ได้แล้วก็อีนาคพระโขนง ปรากฏว่าคนรู้จักอีนาคพระโขนงมากที่สุดเลยค่ะ ในฐานะผีตายทั้งกลมดุมากจนสมเด็จโตต้องปราบ
โอ้โหแสดงว่าดังจริง ๆ บันทึกนี้น่าจะเก่ากว่าของกชรกุหลาบด้วยซ้ำนะครับ แต่รายละเอียดอาจจะน้อยกว่า
ใช่ค่ะ เก่ากว่าราวๆ ยี่สิบ ปี แต่ก็ไม่ได้ลงรายละเอียดเรื่องราวมากเท่าไหร่ แล้วก็ยังมีในวรรณคดีอย่างเสภาขุนช้างขุนแผน ฉบับครูแจ้ง
อ๋อ มีพูดถึงด้วยเหรอครับ
มีค่ะ มีเอ่ยถึงผีพรายชื่อนาค อยู่แถวบางพระโขนง บอกว่าตายทั้งกลมเหมือนกันเลย อันนี้ก็แสดงว่าเรื่องมันดังมากจริงๆนะคะ จนเอาไปใส่ในเสภาได้ แต่ก็ไม่รู้ว่าครูแจ้งท่านเขียนจากเรื่องจริง หรือแค่เรื่องที่คนพูดถึงกันเยอะๆในยุคนั้น
ครับ แล้วก็มีงานยุคหลังๆ อย่างพระราชนิพนธ์รหกนิทานทองอินตอนแม่นาคพระโขนงที่สอง อันนั้นก็มีคนปลอมเป็นผีแม่นาค
ค่ะ อันนั้นเป็นแนวสืบสวนไปเลย ก็ยิ่งตอกย้ำว่าตำนานนี้แพร่หลายมากจริงๆ
แล้วจุดเปลี่ยนสำคัญที่ทำให้ภาพจำเราเป็นนายมากกับฉากเก็บมะนาวล่ะครับ มาจากไหน
อันนี้น่าจะมาจากละครร้องเรื่องอีนาคพระโขนงของกรมพระนราธิปประพันธ์พงศ์ค่ะ เวอร์ชันนี้แหละที่มีชื่อนายมาก แล้วก็ฉากเก็บมะนาวจนกลายเป็นภาพจำมาถึงทุกวันนี้
อ๋อ มาจากละครร้องนี่เอง ส่วนเรื่องปั้นเหน่งที่ว่าทำจากกระโหลกหน้าผากแม่นาคล่ะครับ อันนี้มีที่มายังไง
เรื่องปั้นเหน่งนี้มาจากหนังสือชีวประวัติสมเด็จโตที่พิมพ์ปี สองสี่เจ็ดสาม นะคะ อ้างว่าเป็นคำบอกเล่าต่อต่อกันมาอีกที จากเจ้านายวังหลังท่านหนึ่งเล่าให้พระยาทิพโกษาฟัง
ก็คือเป็นคำบอกเล่าไม่มีหลักฐานจริง ๆ จัง
ใช่ค่ะ พิสูจน์ยาก แล้วปัจจุบันก็มีคนอ้างว่าครอบครองปั้นเหน่งของจริงอยู่หลายชิ้นเลย แต่ก็พิสูจน์ไม่ได้อยู่ดีค่ะ
ๆ พอจะคาดเดาช่วงเวลาที่เรื่องนี้น่าจะเกิดขึ้นได้ไหมครับว่าประมาณยุคไหน
มีการสันนิษฐานกันนะคะ ว่าอาจจะอยู่ในช่วงรัชกาลที่ สาม ถึงต้นรัชกาลที่ สี่
เพราะอะไรครับ
เพราะว่าเป็นช่วงที่มีการขุดคลองพระโขนงพอดี แล้วก็มีเรื่องการเกณฑ์ทหารไปรบทางเหนือในต้นรัชกาลที่ สี่ ซึ่งมันก็อาจจะเอ่อสอดคล้องกับเรื่องที่มากต้องจากไปนานๆนะคะ
อืม แต่ก็ต้องย้ำว่าเป็นแค่การสันนิษฐานเนอะครับ ไม่ได้มีหลักฐานอะไรมายืนยัน
ถูกต้องค่ะ แค่คาดการณ์จากบริบททางประวัติศาสตร์เฉยๆ
ครับ คือไม่ว่าแม่นาคจะมีตัวตนจริง ๆ หรือเปล่าเนี่ย สิ่งที่ปฏิเสธไม่ได้เลยคือพลังของเรื่องเล่าของตำนานนี้เองนะครับ มันอยู่มานานมาก ถูกเอาไปทำซ้ำ
ใช่ค่ะ ทำเป็นหนัง ละคร ละครเวทีเยอะมาก เฉพาะหนังนี่ก็น่าจะเกิน สามสิบ เวอร์ชันแล้วมั้งคะ
ๆ เยอะมากจริง
ประเด็นนี้น่าสนใจมากค่ะ คือถึงเราจะหาหลักฐานมายืนยันตัวตนจริง ๆ ของนางนาคไม่ได้เลย แต่ตำนานแม่นาคเนี่ยมันมีตัวตนจริง ๆ และทรงพลังมากในวัฒนธรรมไทยนะคะ
ๆ มันสะท้อนอะไรหลายอย่างในสังคมเรา
ค่ะ สะท้อนความเชื่อ ความกลัว ค่านิยม หรืออาจจะเป็นความกังวลบางอย่างของคนในแต่ละยุคสมัย แล้วมันก็ถูกปรับเปลี่ยนเล่าใหม่ให้เข้ากับยุคสมัยมาเรื่อยๆ
สรุปแล้วการคุยกันของเราวันนี้ แม้จะดูจากหลาย ๆ แหล่งข้อมูลทั้งตำนาน เรื่องเล่าบันทึกต่าง
อืม ก็ยังฟันธงไม่ได้อยู่ดีว่านางนาคมีตัวตนจริงไหมคะ เรื่องส่วนใหญ่มันเป็นคำบอกเล่า หรือบันทึกที่เกิดขึ้นที่หลังนานมาก หรือบางทีก็มีข้อสงสัยเรื่องความน่าเชื่อถือ
ๆ ครับ แต่ตัวตำนานเองกลับแข็งแรงมาก ปรับตัวเก่ง อยู่รอดมาได้นาน
ใช่เลยค่ะ สิ่งที่น่าคิดทิ้งท้ายก็คือ การที่ตำนานผีเรื่องหนึ่งเนี่ย มันสามารถปรับเปลี่ยนตัวเอง แล้วก็ดำรงอยู่ได้นานขนาดนี้ในวัฒนธรรม ทั้งนั้นที่อาจจะไม่มีหลักฐานทางประวัติศาสตร์จริง ๆ มารองรับเลยก็ได้
ครับ มันบอกอะไรเกี่ยวกับสังคมเรา
ค่ะ มันบอกอะไรเกี่ยวกับวิธีที่สังคมเราเอ่อรับมือกับความกลัว หรือประสบการณ์ร่วม หรือความทรงจำบางอย่างที่มันถูกส่งต่อกันมา จากรุ่นสู่รุ่นหรือเปล่าคะ